สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถกระบะนะคะ มีรถกระบะมาให้ดูนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้มาให้ดูไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ รีบๆกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 0856617779 นะคะ นี่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลย ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะคะ 0899695577 0923387788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากปรึกษาข้อมูลอะไรนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาใน ID Line ของเราได้เลย SISINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานี่เองนะคะ อยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ ทักเข้ามาโทรมาได้เลยนะคะ หรือสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ยินดีให้บริการเลยหรือเม้นเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หยุดดูอยู่นะคะ หรือดูไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลย แล้วก็โทรมาได้เลยเบอร์ที่เมย์แจ้งไปนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่เมย์แจ้งไปหรือเข้ามาใน ID Line นะคะ หรือจะสแกน QR code ของเราได้เลย หรือจะฝากเบอร์เข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ ฝากข้อความฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ อยากสอบถามข้อมูลอะไรนะคะ หารถอะไรกันอยู่นะคะ โทรมาได้ค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลย สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา มีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หยุดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูมาชมเข้ามาปรึกษากันได้เลย เข้ามาดูได้เลยรถเรามีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย คัดมาสภาพเกรด A สภาพนางฟ้าทั้งนั้นเลยนะคะ คัดมาจากช่างผู้ชำนาญงานกันเลยทีเดียว สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา เดี๋ยวแจ้งเส้นทางมาเต็นท์ของเรานะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตั้งอยู่ถนนมะลิวันนะคะ มุ่งหน้าไปชุมแพกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าที่มาจากในตัวเมืองเนาะก็มาตามเส้นถนนมะลิวันเลย มุ่งหน้าไปชุมแพเลยนะคะ อยู่แถวแถวบ้านเป็ดนี่เองนะคะ ลูกค้าที่มาจากฝั่งชุมแพนะคะ ก็ตรงมาเรื่อยๆเลย มุ่งหน้าเข้าในตัวเมืองเลยนะคะ รถสวยสภาพดีต้องมาที่นี่ที่เดียวที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีสาขากรุงเทพด้วยนะคะ มีระยองด้วยนะคะ ขอนแก่นเราก็มีเนาะนี่เลยนะคะ ที่สาขาขอนแก่นของเราตรงนี้เลยนะคะ ติดถนนมะลิวันเลย อยากได้รถสวยสภาพดีย้ำๆกันเลย อยากได้รถสวยสภาพดีเข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสด้วยนะคะ อยากได้รถสวยสภาพดีเข้ามาได้เลย ไม่รอช้ากันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Toyota Vigo นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือดูอยู่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ให้เมย์ด้วยนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่เนาะหรือดูไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยค่ะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ เราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,007 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ 2,007 ซีซีนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ปี 2012 ปี 2012 นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้นนะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ 12,000 บาท ฟังให้ดีกันเลยทีเดียว เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย ออกรถ0 บาทไปเลยคันนี้ถ้าเครดิตดีนะคะ บอกเลยรถสวยมากราคาเป็นกันเองสุดๆนะคะ ย้ำราคากันเลย ราคาอยู่ที่ 299,900 บาท 299,900 บาทนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลยค่ะสำหรับภายในรถนะคะนี่เลยนะคะ กว้างมากกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในกว้างมากเลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้นนะคะที่ 12,000 บาทเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยคันนี้0 บาทกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,500 กว่าบาทค่ะ 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อน 7 ปี 84 งวดก็ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,900 กว่าบาทนะคะ 7 ปีค่ะ ตัวนี้ 84 งวดสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ รถสวยจริงๆ บอกเลยสวยมากๆ คุ้มสุดๆนะคะ ราคารถพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้ไปเลยนะคะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยสำหรับคันที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์นะคะ เครื่องยนต์ 2,005 ซีซี เกียร์ธรรมดาปี 2013 นะคะ ตัวนี้ราคา 389,900 บาท 389,900 บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทเหมือนกัน ออกรถเริ่มต้นที่ 1ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ อยากปรึกษาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ทักเข้ามาได้กันเลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ 6 ปี 7 ปีผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์คันนี้เนาะ ตัวนี้ปี 2013 นะคะ เครื่องยนต์ 2,005 ซีซีนะคะ ราคา 389,900 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเองค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้เนาะ เราไปดูภายในรถกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ภายในรถเป็นเบาะผ้าสีดำอย่างดีนะคะ เบาะผ้าสีดำอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ พวงมาลัยออปชั่นพวงมาลัย นี่เลยนะคะสำหรับภายในรถนะคะ สวยมากเลยสะอาดสะอ้านเบาะผ้าสีดำอย่างดี เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ย้ำราคา 389,900 บาท 389,900 บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้ผ่อน 6 ปี 7 ปีได้กันไปเลยนะคะ ผ่อนยาวๆสบายๆกันไปได้เลยนะคะ อยากปรึกษาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลย ปรึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรอยากปรึกษาเรานะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะก็ลองแวะเข้ามาดูมาชมกันได้เลยนะคะ ลองแวะเข้ามาดูมาชมกันได้ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาดูมาชมมาคุยกันปรึกษากันได้เลย เราไปดูคันที่ 3 กันเลยนะคะสำหรับคันที่ 3 วันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 cc ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2012 ราคา 479,900 บาท 479,900 บาท ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทอีกแล้ว รถสวยมากสภาพดีด้วยนะคะสำหรับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 cc ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆ คุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าสุดๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาแค่ 479,900 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับภายในรถนะคะ นี่เลยเราไปดูภายในรถกันเลยภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าสีครีมอย่างดีเลยเบาะผ้าสีครีมนะคะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้นที่ 12,000 บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเองนะคะ 9,000 กว่าบาทค่ะจากผ่อน 6 ปี 7 ปีก็ว่ากันไปปรึกษากันได้นะคะ คุยกันได้เลยนะคะ สำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ นี่เลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้สีไหนแบบไหนรุ่นไหน แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะของเราอ่ะมีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้เนาะบอกเลยรถสวยจริงๆ มีแต่คันสวยๆ ทั้งนั้นเลย รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ รถสวยสภาพดีบอกเลยราคา ถูกสุดๆนะคะ ถูกสุดๆกันไปเลยนะคะสำหรับรถ 3 คันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามนะคะ หรือเม้นเข้ามาได้เลยหลังจบไลฟ์นี้นะคะ หลังจบไลฟ์นี้สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามได้เลย ฝากข้อความเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทัน สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับรถ 3 คันนี้ใครชอบ บอกเลยรถสวยมากราคารถสุดๆต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้ไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ 3 คันนี้เนาะใครสนใจแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลย กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป็นวันจันทร์เมย์จะมีรถอะไรมาฝากกันนะคะ บอกเลยรถสวยมากสภาพดีจริง ๆ ที่สำคัญเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยวันจันทร์เตรียมตัวไว้เลยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ 0899695577 092-338-7788 0856617779 ID Line ของเรา @sinchai ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ จะสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนึงเนาะ 0899695577 092-338-7788 0856617779 ค่ะ นี่เลยบอกเลยอยากได้รถสวยสภาพดีทักเข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเป็นวันจันทร์นะคะ เมย์มีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ